วันนี้คุณโฟกัสสิ่งที่คุณขาดหรือว่าคุณโฟกัสสิ่งที่คุณมีครับ สิ่งใดก็ตามนะครับที่คุณโฟกัสเนี่ยสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นความรู้สึก แล้วก็จะบังเกิดเป็นความคิดให้คุณเนี่ยได้รับอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานการณ์และสิ่งที่คุณได้รับในตอนนี้นะครับแต่คนส่วนมากครับ 90%เนี่ยตื่นเช้าขึ้นมามักจะโฟกัสไปที่สิ่งที่พวกเขาขาด เวลาที่เราเนี่ยโฟกัสไปสิ่งที่พวกเราขาดนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการกระทำที่มันขาดไปเช่นเดียวกัน เพราะความรู้สึกที่มันไม่อิ่มเต็มนะครับเขาจะเรียกว่าคือมันไม่ fulfillment อะเนาะนะเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่อิ่มเต็มเนี่ยมันก็จะมีการกระทำที่ครึ่งๆกลางๆ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่ลงมือทำได้ 100%จากสิ่งที่คุณคิดและคุณเชื่อนะครับ สร้างความรู้สึกทุกๆเช้าเลย โฟกัสสิ่งที่ฉันอยากได้ตื่นเช้ามาฉันน่ะอยากได้อะไร ระบุไปเลยครับว่าฉันน่ะอยากได้อะไร อาจจะพูดสัก 2-3 ประโยคตอนเช้าก็ได้ตอนที่คุณตื่นนอน ตื่นเช้ามาปุ๊บฉันอยากจะขายของดีมากเลยวันนี้นะก็ประกาศออกไปนะครับ ให้คุณพูดในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกเติมเต็มจากสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยมันก็จะสร้างความรู้สึกและความรู้สึกนี่แหละครับ ที่ไปสร้างการกระทำและการกระทำทั้งหมดเนี่ยเมื่อคุณทำซ้ำๆมันก็จะกลายเป็นรูปแบบที่คุณทำได้โดยอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่ากิจวัตรนั่นเองครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยนะครับว่าเป็นประโยชน์โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ